เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อาคารเจ็ดมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับข้างบนนี้นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะครับเพราะว่าข้างบนนี้เนี่ยจะมีการสัมภาษณ์นะครับผู้ที่ลงสมัครตำแหน่งต่างๆของงานเซมนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นไปดูเลยครับตามมาเลยครับ และนี่นะฮะคือในส่วนบรรยากาศของนักศึกษานะครับที่มารอสัมภาษณ์กับงานเซมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกับเขากันนะครับ พีทกับชุนนะฮะวันนี้สัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรครับ
อ่าประธานครับผม
ประธานนี่ก็ประธานแหละฮะ ประธานเซมในครั้งนี้ลองพูดเปิดงานหน่อยซ้อมซ้อม พูดเปิดงานพูดเปิดงาน
พูดเปิดงานใช่ไหม อ่าก็ขอให้ทุกคนทำกันอย่างเต็มที่
ขออันนี้อันนี้ออกแนวปิดงานนะครับเป็นนักศึกษานะครับจากคณะบริหารนะครับวันนี้แนะนำตัวก่อนดีกว่า
ชื่อชื่อเบนนะครับ
เบนซ์ครับแล้ววันนี้เบนซ์สัมภาษณ์ในตำแหน่งอะไรครับ
ประธานครับ
ประธานประธานเซมอีกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เมื่อกี้สองคนนั้นก็ประธานเซมนะฮะนี่ก็ประธานเซมงั้นเอางี้เอางี้พูดเปิดงานนิดนึงเปิดงานเซม
เปิดงานอะไรดี
งานเซมเหรอ
งานเซม
ลอยกระทงไหม
ลอยกระทงดี
ฝึกให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากกว่านี้อะค่ะ
ดังนั้นช่วยโชว์ศักยภาพของเราในเรื่องนี้ให้ครูหน่อยสิ
เมื่อกี้ภูมิเข้าไปสัมภาษณ์มาแล้วใช่ไหมครับผมเป็นยังไงบ้างครับบอกความรู้สึกนิดนึงว่าสัมภาษณ์แล้วเป็นยังไง
ก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ต้องพยายามพยายามคิดคำคำตอบให้ได้แบบเอ่อ อาจจะเป็นตัวเรามากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
บ๊ายบายกับกวางนะครับวันนี้พอถามนิดนึงว่าบ๊ายบายกับกวางเนี่ยสมัครไปในตำแหน่งอะไรครับที่รอสัมภาษณ์อยู่
ตำแหน่งของ brand director นะครับ
อันนี้ brand director แล้วทางนี้ล่ะครับ
ใช่
เป็น brand director เหมือนกันค่ะ
อ๋อนี่คู่แข่งกันนี่คู่แข่งกัน
เกลียดมาก
ที่การงานสูงสุดในชีวิตที่ฝันไว้นะครับ ก็คืออยากจะเป็น ซี อี โอ บริษัทหนึ่ง
ไม่เก่งเท่าไหร่ปล่อยไปตามสบายครับ
อืม เราก็แต่งตัวแบบ present ความเป็นศิลปกรรมของเราเลย
ครับ
โทษนะฮะใส่ใส่แว่นนี่คือตาแดงหรือเปล่าฮะหรือว่า
อ๋อผมข้างข้างข้างซ้ายครับผมเป็นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อตาไม่แข็งแรงครับ
<laughs> โอเคขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จริงนะแต่ผมนึกว่าเป็นแฟชั่นไม่ไงแต่แต่เข้ากับลุคเราไงเท่ไงเท่
อ๋อไม่เป็นไรครับ
Executive Vice President.
Executive Vice President นะฮะ
มันยังไม่ดีพอสำหรับหนูอะ
นะฮะเป็นฝูงทรชนเฮ้ยทรชนคืออะไร ขอโทษขอโทษ
ชื่อโมนิสค่ะ
โมนินะครับ
โมนิสโมนิส
<laughs> โมนิสอ่ะชื่ออะไรครับ
พลอยค่ะ ออยค่ะ
โมนิสพลอยออยครับวันนี้สามคนนี้สมัครตำแหน่งอะไรบ้างครับ
เอ่อตัวโมนิสนะคะสมัครกินปุ๋ย
นี่กินได้ไหมฮะ ขอให้โชคดีนะครับ